แต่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 
ต้อนรับสมาชิกใหม่ทุกท่านครับ
แต่แต่
หญิงสี่ท่านมาสี่ท่านเปิดรับฟรีหนึ่งกลมครับ
แต่
โอ้โหเหมือนกันนะเอาจริง
ฟัง YouTube
อ๋อ
โอเคครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับเจอพวกเราสามคนอีกครั้งนะครับผมซึ่งวันนี้ที่เราถ่ายคลิปกันนะครับเราต้อนรับเทศกาลสงกรานต์กันนะครับผมทำอะไรเราเนี่ย
อะไร เมื่อกี้มึงสนุกอะไร
โอเค
ครับ
เนื่องจากใกล้กับเทศกาลสงกรานต์ที่กำลังจะมาถึงปกติพูดถึงเทศกาลสงกรานต์เนี่ยเราก็จะได้ถึงแบบเฮ้ยการออกไปเล่นน้ำ
ใช่การไปปะแป้ง
แป้ง
วันนี้ที่เรามาอยู่ด้วยกันสามคนนะครับเราจะมาทดลองสิบวิธีในการคลายร้อนต้อนรับสงกรานต์นะครับแต่ต้องบอกก่อนว่าสิบวิธีที่เราการทดลองกันไม่ใช่แบบว่าเฮ้ยมาไล่โอ้หนึ่งสองสามสี่ง่ายวันนี้เราต้องมาสุ่มเลือกกันซึ่งผมบอกเลยว่าสิบวิธีนี้ผมก็ไม่รู้มันคืออะไรบ้างโปรดิวเซอร์คิดมาแล้ว
อ่าฮะ
นะครับผมงั้นแต่ก่อนเดินนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe พวกเราด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจพวกเราสามคนทำคลิปต่อไปโอเคมา
โอ้น้อยออฟ เรามากับเลขสามเว้ย
เฮ้ย
เลือกเลขสามครับ
โอ้ยถ้าเกิดมาเลขสาม
เลือกเลขสี่เลขแปด
โอ้ยมาแล้วเล่นตลกไม่เป็น
อย่าง yellow
สีเหลือง
สี่เรื่อง
เอาเลขแปด
เอาเบอร์ไหนเอาเบอร์ไหน
เบอร์แปด
แปดคิวครับ
สิบแล้วกันครับ
มาเราจะมาบอกกันนะครับเฮียเลือกเบอร์สามเบอร์สามคือเราร้อนได้น้องเราจะร้อนไม่ได้ใช้แป้งเย็นทาน้องให้ขาวจั๊ว
เฮ้ย
น้องนี่คือน้อง
ไม่ใช่น้อง
หรือน้อง
น้อง
เออไม่กลิ่นก็เย็นแล้วอ่ะ
ไม่เย็นขนาดนั้นหรอกกูลองแล้วไปห้องน้ำเลยครับ อาจจะเช็ดไว้อยู่ ยังไง หูกินแค่กินแป้งฟุ้งเลย
แย่ว่ะ
และผู้ทดลองคนแรกนะครับก็ได้ทำการเข้าห้องทดลองไปแล้วครับเป็นยังไงครับอาการเริ่ม
ผมว่ามันแล้วแต่คนบางคนอาจจะชอบ
ครับ
เพราะอย่าง ผมก็เคยมีน้องๆหลายๆคนที่เคยบอกว่าแบบเอ้ยสำหรับผมมันโอเคนะพี่กับแป้งเย็นกับตรงเนี้ยเพราะว่าเขาเรียกว่ายังไงอะผิวหนังแต่ละคนไม่เหมือนกันน่ะมันเซนซิทีฟไม่เหมือนกันแต่สำหรับผมนะผมให้สามคำเลย
โอเคนะครับผม
ถ้าสำหรับใครชอบผมว่ามันคลายร้อนได้นะครับแต่ก็ต้องต้องดูผิวหนังคุณด้วยนะ
ดูที่จุด
เอาเป็นว่าเออดูดูที่
ปะแขนธรรมดาก็
ดูที่แบบอ่าดูที่เขาเรียกว่าตามส่วนต่างๆของร่างกายก็ได้ครับแต่เอาเป็นว่ายังไงพวกมึงก็ต้องลองครั้งแรกอะมึงลองดูแล้วกันแล้วชอบไม่ชอบก็แล้วแต่พวกมึง ถ้าเต็มสิบมันคลายร้อนได้ไหมมันคลายร้อนได้ครับผมให้เต็มสิบเลย
แต่ความรำคาญล่ะครับ
แต่ความรำคาญนี่ผมก็ให้เต็มสิบเลย
ต่อไปเค้นเบอร์แปดใช่ไหมคะ
ครับผม
ทาแป้งเย็นให้ทั่วตัวแบบฉ่ำๆเลยนะจ๊ะ
เฮียจะกระจีแทน โอ้โห กูไม่ได้ทากับมึงแล้วจริงๆแล้วเดี๋ยวอีกบททดสอบหนึ่งคือต้องเดินลงไปข้างล่าง
แต่พี่เย็นกูมาเหรอ เฮ้ยเฮ้ยช่วยได้ปะ ช่วยได้ช่วยได้เย็นเหมือนแบบเพิ่งอาบน้ำออกมาเลย
เต็มสิบได้
ให้สิบเลยให้สิบเลยเย็นมากเลยตอนนี้เย็นมากเลยเนี่ย
โอเคถือว่ามันก็สามารถแบบดับร้อนได้มา
ของคิวนะคะลบเจอลบเท่ากับบวกค่ะอากาศร้อนต้องกินของที่ร้อนกว่านะคะ
อ๋อ น้ำย่อเอาน้ำบ่งมึงร้อนใช่ไหมมึงกินของร้อนเพื่อดับร้อน
โอ้โห ไม่น่ามีใครได้ได้ร้อนเท่ากูแล้วแหละ
กูรู้แล้ว
อากาศมันร้อนไอ้
เอ้า
คือมัน คือนึง
เอาเนี่ยแล้วฝากมาราดไข่
โอ้ดูปากอะ
แล้วเสร็จเอามาราดไข่เฮียต่อ
โคตรแย่
เป็นไงดีขึ้นไหม
เออ
ดีไหม
มันเพิ่มขึ้นเลย
มันเหมือนเจอพวก
กินน้ำร้อนเพื่อดับร้อนลบสิบไปเลย
<laughs>
ไม่ไม่น่าช่วย
ไม่ได้ช่วย
ไม่ช่วยเลย
ฉะนั้นบอกทุกคนเลยนะครับว่าถ้าสงกรานต์นะอย่าหาน้ำร้อนมากินนะครับผม
เบอร์หกครับผม
เบอร์เจ็ดครับ
เบอร์หนึ่งก็ได้ครับ
แกล้งเป็นหมานอนหน้าเซเว่นแบบฟินฟินฮะ
อ๋อเวลาหมามันคลายร้อน
มีห้องเปิดแอร์อยู่ห้องหนึ่งเดี๋ยวให้เฮียลองไปทดลอง
อ๋อลองแบบเปิดเงี้ย
เอาความเย็นจากรู
อ๋อ
รูข้างล่าง
เริ่มคันแล้ว
เป็นหมาหน้าเซเว่นว่ามันจะเย็นไหมโดยส่วนตัวผมคิดนะคือมันเย็นแน่นอนอยู่แล้วแหละแต่มันขึ้นอยู่กับว่าจะเย็นประมาณไหนพอเราจะต้องการมาเป็นหมาหน้าเซเว่นเนี่ยจะต้องมี character ของหมาหน้าเซเว่น
ครับผม
หมามันนอนยังไงวะแล้วกูเป็นสรีระคนมันจะนอนยังหมาได้ เฮ้ยกินไส้กรอก
เฮ้ยไม่ใช่เดินเข้าไปโดนตีนะ
ผมให้สักสักแปดแล้วกันครับ
ถือว่าคลายร้อนได้ไหม
ถือว่าคลายร้อนได้สองคะแนนหักไปเพราะมันไม่ได้เย็นตลอดเวลาถ้าไม่มีคนเดินเข้ามันก็จะไม่เย็น
อากาศก็ร้อนแล้วเราต้องทำตัวให้ร้อนกว่าอากาศนะคะวิดพื้นซิทอัพกระโดด แล้วก็วิ่งให้ลมมันตีถ้าเราทำกิจกรรมเราจะเกิดลมไง
คือกูต้องทำให้เหงื่อออกและเพื่อมากระทบกับความเย็นของแป้ง
การดับร้อนเบอร์เจ็ดก็คือการออกกำลังกายหรือการเอาหน้าปะทะลมไง
งั้นผมลงที่วิดพื้นกันเลยสิบที
มึงอะไร
มึงคิด ไปแล้ว อาเคน โอ้โห โอ้โห
โอ้ย
เป็นไงหายร้อนไหม
เนี่ยดูหน้าหน้าแดงเลย
ตามตามน้องลงตามตาม
ที่เป็นครูฟิตเนสเหรอครับ
ไป เฮ้ยเอาเรื่องอยู่นะ
โหยดีขึ้นเยอะเลยดูดิวิ่งจนความเย็นแม่งเป็นน้ำไหลลงมาเลย
อ่ะไหนเรารีวิวซิกี่คะแนน
เต็มสิบวิธีดับร้อนวิธีนี้
มึงยังจะขอคะแนนจากกูอีกเหรอ มึงลงเท่าไหร่นะเมื่อกี้
ลบสิบ
กูให้ลบร้อยเลย ไม่ได้ช่วยอะไรดีขึ้นเลย
ก็คือสรุปว่าวิธีนี้ไม่ได้ผล
คะน้อง Kiw สายหนังไงก็ต้องเป็นไปทางหนังหน่อย
อืม
จันเอาน้ำแข็งมาถู เอาน้ำแข็งถูสิบนาทีคลายร้อนนะคะ
สิบนาทีก็ถูไปเรื่อย
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ครับ
ไม่ไม่ใช่
ๆเอาอะไรจะสักอะไร
ไม่ใช่
เสือซ่อนงานหรือช้างซ่อนเล็บ
ค่อยๆค่อยๆค่อยๆมึงค่อยๆเป็นปะเนี่ยมึงโอ๊ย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 
เฮ้ยเฮียตอนนั้นเฮียไอ้ที่บอกว่าจะไป
เออเอออย่างนี้ได้อยู่
อะไรนะมีต้องถ่ายงานอะไรนะ
มี
อุ้ยน้ำไหลอุ้ยน้ำหยด
สงกรานต์มี
ไม่สงกรานต์มีไป
อุ้ยอุ้ยอุ้ยอย่าค้าง
นิ่งๆสิ
นิ่งๆดิคุยงานก่อน
พี่อย่าค้างโอ้นะโอ้กางเกงกูกางเกงในเปียกหมดแล้ว
อ๋อน้องบอกน้องบอกให้ย้ายที่
โอ๊ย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 
อาจารย์โทษนะดูเหมือนมึงทรมานมากกว่ามีความสุข
มาดูนี่มาดู
มึงมาลองดูสิ
ดูด้านหลัง ผมมาจบแบบด้านออกแบบดีไซน์มา Photoshop ลบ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 
ลบ
ลบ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 เป็นไง
เฮ้ยดับร้อนได้ดับร้อนได้แต่ว่าต้องแบบค่อยๆทำค่อยๆถูอะไรอย่างเงี้ยได้อยู่ให้ร่างกายมันเขาเรียกว่าอะไรปรับกับความเย็นไงคือตัวเราร้อนมากๆเวลาโดนเย็นแล้วมันสะดุ้งไงถือว่าถ้าให้คะแนนเต็มสิบเราโอ้โหกูให้ไปเลยเอาไปเลยร้อย
เพราะแม่งเลยประหลอด
โคตรเย็นเลย
ครับผม
โอเคต่อมาเราต้องมาเลือกกันอีก
ครับ
อีกรอบละครั้งอีกรอบหนึ่ง
แล้วเดี๋ยวจะมีข้อสุดท้ายที่ทำด้วยกันนะ
เบอร์สองครับผม
สี่ครับ
เบอร์เก้าครับ
ก็ตอนว่าเราเหลือเลขห้าไว้ทำด้วยกัน
กินสมูทตี้ให้คลายความร้อนกินยังไงให้สมอง freezing ค่ะ
โอ้ยเชี่ย
ของเคนนะครับเราต้องสร้างความเย็นจากภายในนะคะกินไอติมแบบฉ่ำๆไปเลยจ้า
อ๋อ
โอ้สบายเกิน
กินเอง
น้อง Kiw นะคะเบอร์เก้าความร้อนมันมาจากเสื้อผ้าใช่ไหมใส่เสื้อผ้ายังไงให้น้อยชิ้นที่สุดแค่ผ้าถุงก็คลายร้อนแล้ว
two thousand years later.
มาเอาแล้วครับผม นี่ครับผม
ทำไมพวกมึงมีของกิน
อ้าวท่านขุน
ครับว่าไงครับ
อ้าวตะกี้ยังเป็นคนโดนถูหลังอยู่เลยเป็นอันนี้มาเล่นบทคนถูเองแล้วเนี่ยไม่ขอดูผ้าหน่อย มีผ้าแบบ
นึกถึงตอนนึกถึงตอนนี้นะนึกถึงตอนบวชอะที่แบบว่าโล่งอะข้างในมันโล่งไปหมดเลย
ของเฮียไปเลยครับสมูทตี้
มันก็ดีที่เป็นสมูทตี้แหละแต่ประเด็นคือที่พ่วงมาด้วยคือต้องกินให้จี๊ดขึ้นหัว
มาก็แค่ดูดปื้ดเข้าไปเลย
เหรอ
เป็นไงโอ้โหดึงยาวใช่ไหม
เอาจริงๆนะเราว่าพวกของเย็นๆน่ะพวกเครื่องดื่มอะไรเย็นๆก็ตามอ่ะที่แบบเวลาเจอหน้าร้อนน่ะเราว่ามันช่วยได้เว้ย
ใช่
สำหรับสมูทตี้เหรอโอ้โหบรรทัดฐานเราหมาหน้าเซเว่นมามามาเต็มมากเลยวะสมูทตี้ผมให้เก้าแล้วกัน
อุ้ยแบบบางครั้งมันช่วยแบบดับร้อนฮิวใจ
ใช่กินเข้าไปมันอาจจะแบบเออรู้สึก
ไปชุ่มกระชวย
กระชุ่มกระชวยแล้วพอพอใจเย็นมันอาจจะแบบรู้สึกแบบเย็นขึ้นอะไรอย่างนี้
มาของเคนของผมนะครับเบอร์สี่
เสียงหายเลย อุ้ยมึงกินไปเยอะไหมเดี๋ยวไปกินมาอื่นบ้างลูก
เอาเอางี้เอางี้เอางี้อยากให้มากความเลยให้คะแนนเลย มันดับร้อนได้ไหม
ดับร้อนได้เหมือนของเฮียเลยผมว่าให้ให้ให้เก้าเลยผมว่าเพราะแบบอย่างที่บอกเฮียบอกกินแล้วมันคือมันไม่ได้ดับให้มันหายร้อนตัวเนี้ยแต่มันเข้าไปแล้วมัน
ใช่มันไม่เหมือนพัดลมที่เปิดวู้เดียวแล้วเย็นน่ะมันจะแบบ
โอ้
ค่อยๆแบบเออเย็นขึ้น
เออใช่ใช่
โอเคของเคน
คลายร้อนได้ไหม
ขายได้ด้วยมันไม่ใช่ความเย็นมันคือความโหวง
มันแบบมันโล่งมันโล่ง
โหวงอ่ะมันโล่ง
มันรู้สึกสบายตัว
เออ
เรียกว่ามี airflow
คือถ้าคือถ้าคนเคยบวชเนี่ยเป็นผู้ชายเคยบวชเนี่ยจะรู้เลยว่าความรู้สึกมันเป็นยังไงคือมัน airflow จริง
เขาบอกว่าอันนี้คือนวัตกรรมที่ยูนิโคถามหานะ
อันนี้
แอลิซึม
AIRism ให้ไปสักเจ็ดเจ็ดดีกว่าเจ็ดดีกว่าเพราะว่าด้วยความที่แบบอาจจะแบบแต่งน้อยชิ้นไงมันเย็นไงมัน
อืม
อ๋อ
ได้มันได้ความเย็นตรงที่แบบว่าเราไม่ต้องใส่เสื้อผ้าเสื้อผ้าน้อยแล้วแถมเนี่ยไอ้
ไม่ใช่แล้ว
ผ้าอันนี้มันมันเขาเรียกว่ามันระบายลมอ่ะสุดท้ายนะครับที่เรา
เขาเรียกว่าอะไรผ้านี่มันบาง
สุดท้าย
เหลือไว้คือเบอร์ห้าใช่ไหม
ใช่ฮะ
ครับ
แล้วเขาบอกเบอร์ห้าต้องทำพร้อมกันด้วย
ต้องทำพร้อมกันทำด้วยกัน
แต่เราอ่ะพอสัมผัสได้แล้วเว้ยเพราะว่าตอนนี้มันมีของอยู่บนโต๊ะหนึ่งชิ้นที่ยังไม่ได้ใช้
ที่มัน อ่ะหยิบมาเลยไม่ต้องบอกแล้วมันคืออะไรสบู่
สบู่
เย็นฤดูรูน้ำแข็งทุกคนดู
ต้องเข้าห้องน้ำไปอาบน้ำพร้อมกันโดยใช้สบู่นี้เพื่อวัดว่ามันเย็นไหม
ถูกต้องนะคะ
โอ้
วิธีสุดท้ายนะครับที่เราเหลือกันไว้คือวิธีที่ห้าเดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับว่าสบู่เย็นเนี่ยมันจะเย็นขนาดไหนแล้วมันช่วยดับร้อนได้ไหมคิดว่ามันดับร้อนได้อยู่แล้วแหละแต่ความเย็นมันจะอยู่กับเรานานขนาดไหนดีกว่า
อ่าหมายถึงว่าตอนล้างออกไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยเช็ดตั่วมึงก็ไม่บอกเมื่อเช้ากูจะได้ไม่อาบมา
ใช
ห้อง
ตีขอน้ำหน่อยมาเลย อุ้ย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 
เหมือนรดน้ำต้นไม้เลย
ข้างบ้านเขาคงเฮ้ย
อุ้ยเย็นเจี๊ยบเย็นมาก
สบู่ตก
ไม่ได้มานานเลยนะ
เอามึงโปเหมือนกันนะ
ไม่ก็ถ่ายนะนี่ไงบ้าง
เหมือนมึงแบบว่าเหมือนมึงแบบเออโอ้
มึงช่ำอ่ะ
ยังไม่ได้มานานเลยตั้งแต่แต่งงานเนี่ย
โอ้ย เลือกเวลาไอ้สัตว์
ตอนนี้เราว่าเราให้สิบได้
จริง
ครับเออเออนี่ให้สิบได้ให้ให้เกินสิบยังได้เลย
เพราะว่า มันเป็นมันเป็นปกติเว้ยของแบบเขาเรียกว่ายังไงรู้สึกร้อนทำไมคลายร้อนอาบน้ำสิ
ก็อาบน้
อย่างนี้เลยอย่างเงี้ยโอ้ย
ำโอ้
โอ้ยได้ได้ผ้าขนหนูมาแล้วดีขึ้นหน่อย
ครับ คือต้องบอกเลยว่าแบบเย็นน่ะแล้วคือของเฮียโดนแป้งเย็นผมมาโดนแป้งเย็นด้วยแล้วพอมันมาบวกกับสบู่แล้วโดนน้ำเย็นอ่ะโคตรเย็น
นะฮะ
พวกรุ่นพ่อพ่อแม่แม่เราอ่ะเขาจะชอบใช้
ครับ
อ่าฮะ
แบบพวกพวกเราจะเจอบ่อยตรงพวกแบบป้าน้าอาอะไรเงี้ยเขาชอบแบบใช้สบู่เย็นแป้งเย็นกันนะ
แป้งเย็นพริกลีฮีทนะสมัยก่อน
เขาชอบใช้เออเออแต่แบบแต่แบบรุ่นเรามันอาจจะแบบไม่ค่อยได้ใช้ไงเราก็มันลองใช้แล้วก็แบบเออรู้แล้วว่าทำไมเขาถึงใช้
ตอนเนี้ย
เพราะมันเย็นนี่เอง
ความรู้สึกผมอ่ะเหมือน feel นะเหมือนเล่นสงกรานต์เสร็จปุ๊บน้ำหมดถังกำลังขับนั่งรถกลับบ้าน
เออเออใช่ใช่ใช่ feel นั้น
เออ
มันแบบนั่งรถผ่านลมเย็นๆอ่ะ
ลมตีหน้านะเคนให้กี่คะแนนสำหรับวิธีนี้
โอ้โหอันเนี้ยผมเอาเรื่องความสบายนะผมอ่ะชอบน้ำเย็นอยู่แล้ว
อ่ะ
ให้สิบเลยแล้วพอเจอกับสบู่เย็นบวกกับแป้งเย็นอ่ะเฮียสิบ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 
โอเค ยิ่งเย็นใช่ไหม สิบสิบสิบโอเคอย่างคิวล่ะ
ของผมก็จริงๆเกินสิบเลยครับ
เพราะว่ามันอาบน้ำจริง
ให้ไปเลยร้อยหนึ่ง
อย่างที่เราบอกเนาะ
ยังไงก็เย็น
มันเป็นวิธีแบบ basic มากๆที่แบบรู้สึกว่าร้อนอาบน้ำสิมันช่วยได้อะไรประมาณนั้น
เออ เออทุกคนน่าจะทุกคนน่าจะแบบเขาเรียกว่าอะไรนะนึกถึงเป็นอย่างแรก
ใช่ครับ ฉะนั้นครับถ้าร้อนอาบน้ำครับ
ก็ลองลองดูแล้วกันสิบวิธีสิบวิธีที่เราเลือกเลือกมา
สิบวิธีลองไปเออลองไปทำตามดูได้นะแต่เลือกด้วยนะ
เออเลือกด้วยนะ
เลือกเลือกวิธีการด้วย
โอเคแล้วนี่ก็คือสิ่งที่พวกเรา Brothers นะฮะมามาทดลองให้ดูในวันนี้นะฮะถ้าชื่นชอบฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะอย่างที่ทุกคนทราบกันช่วงนี้ครับมันใกล้เทศกาลสงกรานต์แล้วนะครับพวกเรา
ครับผม
Brothers นะครับก็อยากจะขอให้ทุกคนนะมีความสุขมากๆนะครับเดินทางไปไหนก็ขอให้เดินทางปลอดภัยเนาะ
ครับผม ครับผม
เมาไม่ขับนะครับ
นะครับผมแล้วก็ขออวยพรนะครับสวัสดีปีใหม่ไทยไปเลยนะครับผมพวกเราสามคนนะครับวันนี้ขอบคุณมาก ครับผมที่ติดตามคลิปเราจนจบนะครับผม
ก็ขอให้ทุกคนเที่ยวอย่างมีสตินะ
ครับ
เพราะว่าช่วงนี้ก็ช่วงนี้ก็ทั้งโควิดด้วยทั้งอะไรด้วยเอ่ยนะครับ ก็ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงปลอดภัยนะครับ
นะครับผมแล้วกลับมาเจอพวกเราใหม่นะครับครั้งหน้านะฮะวันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย
เจอกันครับผม
หนาวเห็น
ของใครของเคลของใคร
โอ้ย